เอาเลยครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม TNDX Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยให้กำลังใจกันง่ายๆโดยการกดไลค์ให้ถึง 999 ไลค์ก็ดีใจแล้วครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการสรุปเนื้อหาของ Attack on Titan ซีซั่นที่ 4 พาร์ทที่ 1 EP ที่ 2 แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดู EP ที่ 1 เนี่ยก็สามารถกดที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้เลยนะและคลิปนี้มีเนื้อหาสปอยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูเองก็ปิดคลิปนี้ทิ้งไปนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากฟังผมสปอยเนี่ยก็เชิญรับชมรับฟังกันต่อได้เลยครับผม หลังจากการประชุมของพวกเหล่านักรบมาเลครับก็ทำให้ไลเนอร์ได้รู้ว่าเขาจะต้องกลับไปที่เกาะพาราดีอีกครั้งหนึ่งนะครับในคืนวันนั้นเนี่ยไลเนอร์ก็คิดมากจนนอนไม่หลับไลเนอร์ก็เลยนึกย้อนกลับไปในวันที่เขาตัดสินใจมาเป็นนักรบรับใช้มาเลในคืนวันหนึ่งสมัยที่ไลเนอร์ยังเป็นเด็กๆเนี่ยแม่ก็ได้ส่งไลเนอร์เข้านอนตามปกติครับแต่แม่ก็ได้บอกความลับกับไลเนอร์ว่าสาเหตุที่เราถูกพ่อของลูกทอดทิ้งให้อยู่ในเขตกักกันกันแค่2คนนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเรามีสายเลือดปีศาจเอลเดียยังไงล่ะไลเนอร์ส่วนพ่อของลูกเนี่ยเขาเป็นชาวมาเลที่สูงศักดิ์ซึ่งในประเทศมาเลเนี่ยก็มีกฎห้ามไม่ให้คนมาเลมีลูกกับชาวเอลเดียเด็ดขาดเลยนะครับเพราะงั้นเรื่องชาติกำเนิดของไลเนอร์เนี่ยก็เลยถือว่าเป็นความลับนะฮะฉากนี้ก็เลยเผยให้เรารู้ว่าไลเนอร์เนี่ยเป็นลูกครึ่งนะครับพ่อเป็นคนมาเลส่วนแม่เนี่ยเป็นชาวเอลเดียนะก็เลยทำให้ครอบครัวเนี่ยต้องแตกแยกครับไลเนอร์เนี่ยคิดว่าการที่พ่อไม่มาอยู่กับแม่ครับมันเป็นเพราะว่ากฎหมายของประเทศมาเลนะครับเพราะงั้นเนี่ยไลเนอร์ก็เลยตัดสินใจจะเป็นนักรบเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยพ่อจะกลับมาอยู่กับแม่แล้วก็ได้ใช้ชีวิตครอบครัวอย่างมีความสุขครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยไลเนอร์ก็ตั้งใจฝึกฝนอย่างหนักนะครับและไลเนอร์เนี่ยก็ได้เข้ารับการทดสอบสุดโหดเพื่อที่จะได้เป็นนักรบสุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยความตั้งใจของไลเนอร์ครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้รับคัดเลือกเป็นนักรบฝึกหัด1ใน7คนสุดท้ายไลเนอร์ในตอนนี้เนี่ยก็ดีใจมากเลยครับที่ในที่สุดเนี่ยเขาจะได้เป็นนักรบแล้วพ่อจะได้กลับมาอยู่กับเขาแล้วครับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยคนที่จะได้รับสืบทอดพลังไททันมันจะมีแค่6คนเท่านั้นแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่านักรบฝึกหัดเนี่ยดันมี7คนใช่ไหมครับนั่นก็แปลว่าจะต้องมี1คนที่จะไม่ได้รับสืบทอดพลังและต้องรอต่อคิวในอีก13ปีข้างหน้าพอโก้เนี่ยก็แซะไลเนอร์เลยนะฮะว่านายจะดีใจทำเพื่อเพราะยังไงซะนายก็เป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในหมู่พวกเรามาเซลกับพอโก้เนี่ยเขาเด่นด้านพละกำลังนะฮะส่วนพีคเนี่ยเด่นด้านมันสมองเบลทูธเนี่ยก็แม่นปืนที่สุดในรุ่นส่วนแอนนี่เนี่ยเป็นคนที่มีทักษะการต่อสู้ที่ดีที่สุดแล้วก็ไลเนอร์ของเราเนี่ยไม่ได้มีอะไรเด่นสักด้านเลยนะครับแต่สิ่งที่ทำให้ไลเนอร์ผ่านมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็คือความจงรักภักดีต่อมาเลที่ไลเนอร์เขียนลงไปในข้อสอบพอโก้เนี่ยก็พูดถากถางไลเนอร์ไม่หยุดนะฮะจนไลเนอร์เนี่ยของขึ้นแล้วจะไปใส่เดี่ยวกับพอโก้และแน่นอนว่าพอโก้เนี่ยก็ตึงกว่าเยอะครับอัดไลเนอร์ร่วงลงไปนอนกองกับพื้นแต่ก็ยังดีนะฮะที่มาเซลเข้ามาห้ามเอาไว้แล้วก็ได้ขอโทษแทนน้องชายของเขาคนที่เป็นมิตรกับไลเนอร์มากที่สุดในกลุ่มเนี่ยก็คือเบลทูธนะฮะเข้ามาช่วยพยุงให้ไลเนอร์ลุกขึ้นส่วนแอนนี่เนี่ยก็ไม่ได้สนใจใครทั้งนั้นแหละครับด้วยความที่ไลเนอร์เนี่ยมันกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะเป็นนักรบมากขนาดนั้นครับเบลทูธก็เลยถามว่าไลเนอร์นายคิดดีแล้วเหรอเราจะมีอายุขัยเหลือแค่13ปีเองนะแต่ไลเนอร์เนี่ยเขามีทัศนคติที่ดีมากเลยนะครับไลเนอร์มองว่าเขาเนี่ยจะได้เป็นวีรบุรุษตั้ง13ปีต่างหากและฉันก็จะได้เป็นลูกชายที่น่าภูมิใจที่สุดในโลกยังไงล่ะในเวลาเดียวกันบนเกาะพาราดีเนี่ยเอเลนที่ใช้ชีวิตแบบเบื่อหน่ายก็ได้มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็บ่นว่าเฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเลยหรือไงนะ และเวลาก็ได้ผ่านไปจนถึงวันที่เหล่านักรบได้รับสืบทอดพลังไททันกันเรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูกันครับว่ามีใครบ้างเริ่มจากแอนนี่ผู้สืบทอดพลังไททันหญิงเดิมทีแล้วเนี่ยไททันหญิงก็ไม่ได้มีพลังโดดเด่นอะไรนะแต่ด้วยความที่ผู้ถือครองคือแอนนี่ครับก็เลยทำให้ไททันตนนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากต่อไปเนี่ยก็จะเป็นไททันเกราะนะครับผู้ที่ได้รับสืบทอดเนี่ยก็คือไลเนอร์ความสามารถของไททันเกราะเนี่ยก็คือการเป็นโล่คอยตั้งรับการโจมตีนะครับเหมาะสมกับไลเนอร์ที่เป็นคนมีความอดทนสูงเป็นอย่างมากต่อไปก็จะเป็นไททันกรามผู้ที่ได้รับสืบทอดเนี่ยก็คือมาเซลถึงจะเป็นไททันที่มีรูปร่างเล็กครับแต่แลกมาด้วยความรวดเร็วแล้วก็ขากรรไกรอันทรงพลังที่สามารถบดขยี้สิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดายก็เลยทำให้ไททันตนนี้เนี่ยเป็นไททันที่สามารถโจมตีได้อย่างรุนแรงนะครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นไททันสัตว์ป่าผู้ที่ได้รับสืบทอดเนี่ยเรียกได้ว่านายสั่งมาเลยครับว่าต้องเป็นไอหมอนี่เท่านั้นครับนั่นก็คือซีกโดยที่จุดเด่นของไททันสัตว์ป่าเนี่ยมีแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะก็คือร่างกายที่ใหญ่โตเป็นรองแค่ไททันมหึมาเท่านั้นแต่ด้วยความที่ผู้ถือครองเป็นซีกนะจึงทำให้มันมีความสามารถเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือใครก็ตามที่ได้รับน้ำไขสันหลังของซีกเข้าไปในร่างกายก็จะสามารถถูกเปลี่ยนให้กลายร่างเป็นไททันไร้สติปัญญาได้ต่อไปก็จะเป็นไททันเกวียนและคนที่ได้รับสืบทอดเนี่ยก็คือพีคฟิงเกอร์ความสามารถหลักๆเนี่ยก็คือสามารถอยู่ในร่างไททันต่อเนื่องได้นานมากที่สุดนะครับเหมาะที่จะเอาไว้ทำภารกิจที่มีระยะเวลายาวนานครับและไททันตนสุดท้ายเนี่ยก็คือไททันมหึมานะครับผู้ที่ได้รับสืบทอดเนี่ยก็คือเบลทูธไททันมหึมาเนี่ยจุดเด่นเลยก็คือมีร่างกายที่ใหญ่โตที่สุดแล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับพลังทำลายล้างระดับเทพเจ้าแบบว่าใช้พลังแปลงร่างทีนี่กระจุยไปทั้งเมืองได้เลยนะก็อย่างที่เห็นนั่นแหละฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่อ่อนที่สุดในกลุ่มอย่างไลเนอร์ก็ดันได้กลายเป็นนักรบซะอย่างนั้นพอโก้ที่ควรจะได้เนี่ยก็เลยของขึ้นเลยครับแล้วก็มาถามกับไลเนอร์ว่านายใช้วิธีอะไรกันแน่วะทำไมคนห่วยแตกอย่างนายถึงได้ถูกเลือกแทนที่จะเป็นฉันไลเนอร์เนี่ยมันก็ได้ทีครับก็เลยเยาะเย้ยพอโก้กลับไปบ้างพอโก้ตอนนี้เนี่ยก็เดือดจัดจะกำหมัดซัดหน้าไลเนอร์แล้วนะแต่ว่ามาเซลเนี่ยก็เข้ามาห้ามเอาไว้ครับและเตือนไม่ให้พอโก้คัดค้านการตัดสินใจของกองทัพไม่อย่างนั้นมันจะเป็นความผิดครับมันก็เลยเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้พอโก้ไม่ชอบขี้หน้าไลเนอร์มาจนถึงปัจจุบันมาเซลก็ทำหน้ารู้สึกผิดแล้วก็พูดขอโทษไลเนอร์อีกแล้วครับทำเอาไลเนอร์เริ่มจะสงสัยแล้วนะว่าจะขอโทษอะไรกันนักหนาและในที่สุดเนี่ยก็ได้มาถึงวันที่เหล่านักรบจะต้องทำภารกิจชิงพลังไททันบรรพบุรุษแล้วนะมาเลเนี่ยก็เลยจัดรถม้ามารับให้ถึงในเขตกักกันอย่างสมเกียรติชาวเอลเดียในเขตกักกันเนี่ยต่างก็มาร่วมแสดงความยินดีเต็มไปหมดเลยนะครับรวมถึงแม่ของไลเนอร์เนี่ยก็มายืนส่งไลเนอร์ด้วยนะและร้องไห้หลั่งน้ำตาภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้เป็นอย่างมากในจังหวะที่คนยืนกันเยอะๆเนี่ยไลเนอร์ก็ได้สังเกตเห็นพ่อของตัวเองนะก่อนที่จะไปเนี่ยไลเนอร์ก็เลยแวะไปบอกพ่อก่อนว่าในตอนนี้ผมทำได้แล้วนะครับพ่อผมเป็นนักรบมาเลผู้ทรงเกียรติแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปพ่อกลับไปใช้ชีวิตร่วมกับแม่ได้แล้วนะแต่สิ่งที่พ่อตอบกลับมาเนี่ยมันก็ทำให้ไลเนอร์ได้รู้ว่าพ่อเนี่ยไม่เคยรักเขาหรือแม่เลยแม้แต่นิดเดียวสำหรับพ่อเนี่ยไลเนอร์ก็เป็นเพียงแค่เด็กที่ทะลุถุงยางมาเกิดเท่านั้น นั่นจึงทำให้ไลเนอร์ตัดใจเรื่องพ่ออย่างน้อยเนี่ยเขาก็ยังมีแม่ที่ยังรักเขาครับหลังจากที่พวกไลเนอร์เดินทางมาถึงยังเกาะพาราดีแล้วเนี่ยพวกไลเนอร์ก็เดินทางมุ่งหน้าไปทางเหนือต่อนะครับพอผ่านช่วงทะเลทรายมาได้เนี่ยก็เลยหยุดแวะพักเพื่อคุยแผนการต่อไปสำหรับนักรบที่ได้มาทำภารกิจนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด4คนนะฮะได้แก่มาเซลเบลทูธแอนนี่แล้วก็ไลเนอร์ส่วนซีกับพีคเนี่ยจะต้องคอยอยู่ช่วยเหลือประเทศมาเลนะฮะไม่สามารถมาพร้อมกันหมดได้นะเดี๋ยวมาเลจะไม่เหลือพลังไททันเอาไว้ใช้งานในคืนนั้นมาเซลเนี่ยก็ได้ตัดสินใจบอกความจริงกับไลเนอร์ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยที่เขาขอโทษไลเนอร์บ่อยๆครับมันเป็นเพราะว่าไลเนอร์เนี่ยไม่ใช่ผู้ถูกเลือกให้เป็นนักรบตั้งแต่แรกนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นพอโก้ครับที่ได้รับพลังไททันเกราะแต่ทว่ามาเซลเนี่ยไม่อยากจะให้น้องชายของเขาต้องมีอายุขัยสั้นนะฮะมาเซลเนี่ยจึงพูดอวยไลเนอร์ให้ผู้บัญชาการฟังแล้วก็ตำหนิน้องชายตัวเองว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ฮะจนสุดท้ายเนี่ยผู้บัญชาการก็ตัดสินใจเลือกไลเนอร์จนได้
ライナー、すまない。
พอได้รู้ความจริงเนี่ยไลเนอร์ก็ถึงกับ stun ไปเลยนะฮะจนฟ้าสว่างในจังหวะนั้นไททันยูมิลที่บังเอิญอยู่แถวนั้นเนี่ยก็ได้เข้าโจมตีไลเนอร์ที่ไม่ทันได้ระวังตัวจนมาเซลที่เข้าไปปกป้องไลเนอร์เนี่ยถูกรับประทานไปต่อหน้าต่อตาในจังหวะนั้นไลเนอร์ก็สับตีนแตกแบบไม่คิดชีวิตไม่หันหลังกลับไปมองเลยด้วยซ้ำแอนนี่กับเบลทูธเนี่ยก็วิ่งตามมาติดๆฮะแอนนี่เนี่ยก็บอกว่าไม่เลวนี่ไลเนอร์ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ฉันวิ่งแพ้นายน่ะเป็นการพูดสื่อว่าไลเนอร์เนี่ยมันขี้ขลาดจนถึงขั้นสามารถวิ่งเอาชนะแอนนี่ได้แล้วก็ด่า2คนนี้ว่าทำไมพวกนายถึงไม่ต่อสู้ล่ะพอนาย2คนวิ่งฉันก็เลยทำอะไรไม่ถูกไปด้วยสุดท้ายเราก็เลยต้องสูญเสียมาเซลและพลังไททันกรามไปแอนนี่เนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วครับพอกันทีนะฉันกลับดีกว่าในเมื่อไม่มีมาเซลแล้วเราก็ทำภารกิจต่อไปไม่ได้หรอกแต่ไลเนอร์เนี่ยรู้ตัวดีเลยครับว่าถ้าเกิดกลับไปแบบนี้เนี่ยเขาจะต้องโดนมาเลยึดพลังคืนแน่ๆไลเนอร์เนี่ยก็เลยพูดขู่2คนนั้นไปว่าถ้าเกิดว่าเรากลับไปกันหมดคิดว่าจะมีแค่ฉันคนเดียวที่โดนเหรอแน่ใจได้ไงว่าพวกนาย2คนจะไม่โดนลงโทษกับฉันน่ะทำเอาแอนนี่เนี่ยของขึ้นเลยฮะที่ไลเนอร์เนี่ยมันมาทำตัวฉลาดเอาตอนนี้ถ้าเกิดว่าตอนนั้นแกมีสติแค่เสี้ยวเดียวของตอนนี้สักหน่อยเราก็คงไม่ต้องเสียมาเซลไปแอนนี่เนี่ยก็เลยเดือดจัดกระทืบไลเนอร์ซะยับไลเนอร์ที่โดนกระทืบจนสภาพยับเยินเนี่ยก็ได้กระโดดไปล็อกคอแอนนี่เอาไว้ครับแล้วก็บอกว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปไลเนอร์น่ะได้ตายไปแล้วถ้าเกิดว่าพวกนายอยากได้มาเซลนักละก็เดี๋ยวฉันจะเป็นมาเซลให้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยไลเนอร์ก็เลยกลายเป็นคนมี2บุคลิกและแอนนี่กับเบลทูธเนี่ยก็ยอมทำตามที่ไลเนอร์บอกครับมุ่งหน้าต่อไปยังกำแพงโดยเริ่มแรกเนี่ยจะใช้พลังไททันของแอนนี่ครับวิ่งฝ่าฝูงไททันนับร้อยไปจนกระทั่งแอนนี่เนี่ยเริ่มหมดแรงนะก็จะถึงตาของไลเนอร์ที่เป็นคนรับไม้ต่อในการวิ่งแบกเพื่อนๆไปครับและในที่สุดเนี่ยก็ได้มาถึงกำแพงมาเรียจนได้ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของเบลทูธครับที่จะต้องเจาะกำแพงมาเรียเพื่อให้ไททันนับร้อยที่วิ่งตามมาเนี่ยมันบุกเข้าไปสร้างความวุ่นวายในเมืองแล้วก็ระหว่างที่ชุลมุนเนี่ยก็จะสืบหาไปด้วยครับว่าไททันบรรพบุรุษเนี่ยอยู่ที่ไหนนะแล้วก็จะแย่งชิงมาให้ได้แต่ก็อย่างที่รู้กันนะฮะว่าตระกูลเลสเนี่ยปล่อยเซอร์ประชาชนเลยนะพวกไลเนอร์เนี่ยก็เลยหาตัวพลังไททันบรรพบุรุษไม่เจอครับในตอนที่เบลทูธออกมาจากร่างไททันมหึมาเนี่ยมันก็ได้มีไททันตัวหนึ่งตรงเข้าไปจะแดกเบลทูธไลเนอร์กับเบลทูธเนี่ยก็ตกใจเป็นไก่ตาแตกเลยครับนึกว่าจะโดนไททันตัวนั้นจับแดกซะแล้ว แต่ที่ไหนได้เนี่ยไททันไดนาเนี่ยก็เดินผ่านเบลทูธไปเฉยเลย ดูเหมือนว่าไททันแดกแม่ของเราเนี่ยเธอจะมุ่งหน้าไปแดกแม่เอเลนโดยเฉพาะนะครับ จากนั้นไลเนอร์เนี่ยก็มุ่งหน้าต่อไปเพื่อพังประตูชั้นในในเขตชิกันชินะตามเนื้อเรื่องที่เราได้ดูกันในซีซั่นที่ 1 และในเมื่อยังหาไททันบรรพบุรุษไม่เจอครับ พวกเขาทั้ง 3 คนเนี่ยก็เลยต้องเนียนเป็นประชาชนที่ประสบภัยแล้วก็ไร้บ้าน แล้วก็ได้ย้ายไปอาศัยอยู่ในชนบทได้สักระยะหนึ่งนะครับ พวกไลเนอร์เนี่ยก็ตัดสินใจมาสมัครเข้าเป็นทหารฝึกหัดรุ่นที่ 104 เพื่อที่จะได้เข้าใกล้กับราชาในกำแพงมากขึ้น ในระหว่างที่เป็นทหารฝึกหัดครับ แอนนี่เนี่ยก็จะคอยรับหน้าที่เป็นคนเข้าไปสืบหาข้อมูลไททันบรรพบุรุษด้านในกำแพงชีน่า จนในวันหนึ่งแอนนี่เนี่ยก็ได้บังเอิญไปสะกดรอยตามเคนนี่แอคเคอร์แมนคนที่เป็นดั่งมือขวาของราชาเข้าให้ แน่นอนว่าระดับเคนนี่เนี่ยก็รู้ตัวได้ในทันทีว่าเขาถูกสาวน้อยคนนี้แอบสะกดรอยตาม แอนนี่เนี่ยก็เลยอ้างไปว่าเธอคือลูกสาวของเคนนี่กับหญิงขายบริการที่เคนนี่ชอบไปหาบ่อยๆครับ แต่แน่นอนว่าเคนนี่ก็จับโป๊ะได้ในทันทีนะครับ เพราะว่าผู้หญิงคนที่เธออ้างว่าเป็นแม่ของเธอเนี่ยก็คือน้องสาวของเคนนี่ พอแอนนี่รู้ตัวแล้วว่าเธอเนี่ยถูกจับได้ครับ ก็เลยจระเข้ฟาดหางใส่เคนนี่ไปหนึ่งดอก แล้วก็วิ่งสับตีนแตกหนีเอาตัวรอดไปได้
おいおい、もうパパが嫌いになる年頃か。
หลังจากที่หนีรอดมาได้เนี่ยแอนนี่ก็ได้มานัดประชุมกับพวกไลเนอร์แล้วบอกให้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเธอแอบเข้าไปสืบในเมืองชั้นในไม่ไหวแล้วครับ เพราะว่าเธอเนี่ยถูกจับได้นะแล้วครั้งหน้าเนี่ยเธอไม่รอดแน่ ตอนนี้ก็คือแอนนี่เนี่ยไม่ไหวแล้วครับถอดใจอยากจะกลับมาเลยแล้วก็เอาข้อมูลเท่าที่หาได้เนี่ยไปรายงานก็พอแล้ว แต่ไลเนอร์เนี่ยไม่เห็นด้วยนะเพราะว่าเวลา 5 ปีที่ผ่านมากับข้อมูลแค่นี้เนี่ยมาเลต้องผิดหวังแน่ๆไลเนอร์จึงเปลี่ยนแผนและตัดสินใจจะทำลายกำแพงโลเซ่ซะนั่นคงเป็นทางเดียวที่จะบีบให้ราชาใช้พลังไททันได้ แต่แอนนี่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นนะประชาชนและเพื่อนๆของนายต้องตายกันเป็นเบือเลยนะ ซึ่งไลเนอร์ก็บอกว่าไม่สนครับยังไงซะพวกมันก็เป็นปีศาจเอลเดีย โดยคำสั่งของไลเนอร์เนี่ยก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ไททันบุกกำแพงโลเซ่เขตทรอสในซีซั่นที่ 1 จากนั้นไลเนอร์ก็นึกย้อนไปยังตอนที่เขาเนี่ยฝึกซ้อมการใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติกับเอเลน เอเลนในตอนนั้นเนี่ยก็กำลังท้อแท้กับการฝึกแล้วก็ถามกับไลเนอร์ว่าต้องทำยังไงฉันถึงจะเป็นแบบนายหรือมิกาสะได้ไลเนอร์ ไลเนอร์เนี่ยก็เห็นภาพตัวเองตอนเด็กๆซ้อนทับกับเอเลนครับก็เลยให้กำลังใจไปว่านายก็แค่ทำในสิ่งที่นายควรทำก็พอแค่ทำมันต่อไปเรื่อยๆถ้านายอยากจะกำจัดไททันทั้งหมดฉันเชื่อว่าสักวันนายต้องทำได้แน่และเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ไลเนอร์เนี่ยเกิดอาการซึมเศร้านะเพราะว่าเขาเนี่ยคือคนที่ออกคำสั่งให้ทำลายกำแพงจนเพื่อนๆที่เติบโตมาด้วยกันเนี่ยตายเป็นจำนวนมาก แต่อีกใจนึงเนี่ยเชื่อว่าไลเนอร์เขาก็คงผูกพันกับเพื่อนๆในกำแพงมากเช่นกันนะครับและภาพก็ได้ตัดกลับมาที่เวลาปัจจุบันไลเนอร์ในตอนนี้เนี่ยก็เสียใจกับทุกอย่างที่ผ่านมามากๆครับจนถึงขั้นที่ว่าเขาเนี่ยอยากจะจบชีวิตตัวเองเลยนะแต่ก่อนที่ไลเนอร์จะลงมือทำแบบนั้นฟาลโก้ที่บังเอิญอยู่ด้านนอกพอดีก็เอามือทุบกำแพงครับแล้วก็ตัดพ้อกับตัวเองว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปฉันต้องแพ้กาบิแน่ๆนั่นก็เลยเรียกสติไลเนอร์กลับมาครับและทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจจะอยู่ต่อไปเพื่อปกป้องน้องๆของเขา ในระหว่างที่ฟาลโก้กำลังเดินกลับบ้านแบบผิดหวังสุดๆครับน้องก็ได้บังเอิญไปเจอกับชายทหารผ่านศึกคนที่ฟาลโก้เนี่ยเคยช่วยปรับปลอกแขนให้เมื่อก่อนหน้านี้ชายคนนั้นก็ถามกับฟาลโก้ว่าเพิ่งกลับจากการฝึกเป็นนักรบเหรอฟาลโก้เนี่ยก็ซึมๆแล้วก็ตอบไปว่าใช่ครับแต่ว่าผมสู้เขาไม่ได้เลยในบรรดานักรบฝึกหัดมีคนคนนึงเก่งกว่าผมมากเพราะงั้นผมก็คงไม่ได้เป็นนักรบแล้วล่ะชายคนนั้นก็บอกว่าก็ดีแล้วนี่นายเป็นเด็กดีนะถ้าเกิดว่านายมีอายุยืนยาวแล้วก็ฉันจะดีใจมากฟาลโก้ก็ได้บอกให้ชายคนนั้นฟังว่าที่เขาอยากจะเป็นนักรบเนี่ยก็เพื่อปกป้องกาบิเด็กผู้หญิงที่เขาหลงรักแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันจบแล้วแหละเพราะว่าฟาลโก้เนี่ยไม่คิดว่าตัวเองจะเอาชนะกาบิได้และทั้งสองคนเนี่ยก็ใช้เวลาร่วมกันนะครับชายคนนั้นก็ไม่เชิงว่าจะพูดให้กำลังใจฟาลโก้นะแต่ว่าจากคำพูดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการจุดไฟให้ฟาลโก้เนี่ยลุกขึ้นสู้อีกครั้งพอได้พูดคุยปรับทุกข์กับชายทหารผ่านศึกคนนี้เนี่ยฟาลโก้ก็รู้สึกดีขึ้นแล้วครับก่อนที่จะแยกจากกันชายคนนี้เนี่ยก็แนะนำตัวว่าเขามีชื่อว่าครูเกอร์และครูเกอร์เนี่ยก็ฝากให้ฟาลโก้ไปส่งจดหมายให้หน่อยสิถ้าเกิดว่าครูเกอร์เป็นคนไปส่งเองเนี่ยเขาต้องส่งในเขตกักกันนะครับแน่นอนว่าจดหมายของชาวเอลเดียเนี่ยจะต้องถูกตรวจสอบโดยละเอียดนะครับซึ่งครูเกอร์เนี่ยก็ไม่อยากให้มันถูกเปิดอ่านนะก็เลยกะว่าจะฝากฟาลโก้เนี่ยออกไปส่งจดหมายที่ตู้ไปรษณีย์ด้านนอกเขตกักกันให้หน่อยครูเกอร์ก็บอกว่าเขาอยากจะส่งจดหมายอันนี้เนี่ยไปบอกครอบครัวครับว่าเขายังสบายดีนะแน่นอนว่าในฐานะนักรบฝึกหัดเนี่ยฟาลโก้สามารถเข้าออกเขตกักกันได้แบบอิสระเลยนะครับเด็กน้อยที่มีจิตใจดีอย่างฟาลโก้เนี่ยก็ยินดีจะช่วยอยู่แล้วแหละครับเรื่องแค่นี้นะตัดภาพมาที่ผู้บัญชาการมากัสเขาก็กำลังงงว่าเกิดเรื่องเอะอะอะไรขึ้นที่ศูนย์บัญชาการกันแน่เนี่ยซึ่งสาเหตุที่ทุกคนแตกตื่นกันแบบนี้ครับมันก็เป็นเพราะว่าตระกูลไทเบอร์เนี่ยเดินทางมาที่นี่ครับมาพร้อมกับทหารองครักษ์ประจำตระกูลที่ไม่ได้ขึ้นตรงต่อมาเลเป็นจำนวนมากและชายคนนี้ก็ได้แนะนำตัวว่าเขาคือวิลลี่ไทเบอร์เป็นผู้นำตระกูลไทเบอร์ครับถึงวิลลี่ไทเบอร์จะเป็นสายเลือดเอลเดียครับแต่ว่ามากัสเนี่ยก็จับมือทักทายแล้วก็ให้เกียรติเป็นอย่างมากนะวิลลี่เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มาคนเดียวครับแต่ว่าเขาเนี่ยพาครอบครัวตระกูลไทเบอร์มากันหมดเลยฮะและทั้งสองคนก็ได้ออกมาคุยกันที่ด้านนอกระเบียงวิลลี่ก็ถามมากัสว่าในฐานะที่คุณฝึกนักรบมาอย่างยาวนานคุณน่าจะมองออกใช่ไหมว่าคนในครอบครัวของผมน่ะใครคือผู้ถือครองพลังไททันค้อนสงครามมากัสก็บอกตามตรงเลยฮะว่าเขาเนี่ยดูไม่ออกนะแล้วก็คิดว่าไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยครับแต่วิลลี่เนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าผู้ถือครองพลังนะอยู่ที่นี่จริงๆซึ่งก็ไม่สามารถระบุได้นะว่าเป็นใครครับเพื่อความปลอดภัยแสดงให้เห็นว่ามันเป็นความลับระดับที่ผู้บัญชาการมากัสเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำวิลลี่กล่าวว่าเขาแวะมาที่นี่เนี่ยก็เพื่อมาดูรูปปั้นวีรบุรุษเฮลอสครับซึ่งตามตำนานประวัติศาสตร์เล่ากันมาเนี่ยเฮลอสก็คือชาวมาเลที่เป็นมนุษย์ธรรมดาครับแต่ว่าเฮลอสเนี่ยได้จับมือกับตระกูลไทเบอร์เมื่อ100 ปีก่อนและสามารถขับไล่ราชาไททันไปอยู่บนเกาะพาราดีได้ก็ไม่แปลกเลยนะฮะที่เฮลอสเนี่ยจะได้เป็นวีรบุรุษแถมมีรูปปั้นตั้งตระหง่านเพื่อเป็นเกียรติให้กับเขาเพราะว่าเฮลอสเนี่ยเป็นชาวมาเลแถมยังเป็นแค่มนุษย์ธรรมดานะครับแต่ดันสามารถโค่นราชาไททันได้นะทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ได้พูดคุยกันครับแล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่ามากัสเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นระดับผู้บัญชาการแต่ตัวของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ชอบแนวทางทางการทหารของมาเลมากนักที่ออกไปต่อสู้รบไม่จบไม่สิ้นวิลลี่ก็มองว่ามากัสเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดคล้ายๆกับเขานะครับวิลลี่เนี่ยก็เลยเผยความลับให้ได้รู้ว่าประเทศมาเลเนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจการควบคุมของตระกูลไทเบอร์มาโดยตลอดเลยนะครับทุกการเคลื่อนไหวของประเทศมาเลเนี่ยมีตระกูลไทเบอร์อยู่เบื้องหลัง แต่เรื่องเดียวที่ตระกูลไทเบอร์ไม่ได้เข้าไปยุ่งเลยเนี่ยก็คือทางการทหารนะครับ เพราะงั้นการออกไปล่าอาณานิคมเนี่ยเป็นสิ่งที่มาเลเลือกกันเอง และวิลลี่เนี่ยก็คิดว่าทั้งอิสรภาพแล้วก็พลังที่ไทเบอร์มอบให้กับมาเลไปครับ มันทำให้ทั้งเอลเดียและมาเลเนี่ยจมดิ่งสู่ความมืดมิด และวิลลี่ก็คิดว่าตระกูลไทเบอร์จะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ เพราะงั้นเนี่ยในงานเทศกาลที่จะมาถึงครับ วิลลี่จึงตั้งใจที่จะเปิดเผยความลับทุกอย่างให้โลกใบนี้ได้รู้ในวันนั้น จากนั้นวิลลี่ก็ได้ขอให้มากัสร่วมมือกับเขาเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างในวันต่อมาพอโก้ที่กำลังเดินไปห้องประชุมตามที่ได้นัดหมายเอาไว้ พี่แกเนี่ยก็หัวใจจะวายครับเพราะดันไปเจอพีคที่คลานสี่ขาอย่างกับผีจูออน ก็อย่างที่บอกไปเลยฮะว่าพีคเนี่ยเดินสองขาไม่ถนัดเพราะว่าอยู่ในร่างไททันเกวียนมานานนะครับจากนั้นเหล่านักรบแล้วก็ทหารระดับสูงเนี่ยก็ได้มารวมตัวกันเพื่อวางกลยุทธ์ในการบุกเกาะพาราดีไลเนอร์ก็พยายามจะทำตัวเป็นประโยชน์ออกความคิดเห็นตามที่เขามีข้อมูลเพราะว่าเขาอยู่บนเกาะมานานนะครับแต่ว่าพวกทหารมาเลเนี่ยก็เหยียดชาวเอลเดียอย่างไลเนอร์เหมือนเดิมนะแล้วก็ไม่ฟังความคิดเห็นใดๆพอพวกไลเนอร์ประชุมเสร็จเนี่ยก็เลยแวะมาดูเหล่าน้องๆนักรบฝึกหัดที่กำลังฝึกซ้อมดูเหมือนว่าวันนี้ฟาลโก้จะสามารถวิ่งแซงเอาชนะกาบิได้เป็นครั้งแรกไลเนอร์เนี่ยก็รู้สึกดีใจขึ้นมานิดนึงครับที่ฟาลโก้เนี่ยเอาชนะกาบิได้แล้วแต่แน่นอนว่าถึงฟาลโก้จะวิ่งแซงกาบิได้หนึ่งครั้งเนี่ยมันก็ยังไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงผลการตัดสินว่ากาบิเนี่ยคือตัวเต็งที่จะได้รับสืบทอดพลังไททันเกราะแต่ว่าพอโก้เนี่ยก็คิดว่าฟาลโก้ยังมีโอกาสครับเพราะว่าเกณฑ์การคัดเลือกเนี่ยมันคลุมเครือก็อย่างที่รู้กันว่าในอดีตเนี่ยพอโก้ควรจะได้ 100% ครับไลเนอร์ดันเสือกได้นะเพราะงั้นพอโก้เนี่ยก็เลยคิดว่าฟาลโก้ยังมีโอกาสในวันนั้นอูโดเนี่ยก็ดีใจออกนอกหน้าครับจนทหารที่เฝ้าประตูเขตกักกันเนี่ยเอ่ยปากถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมอารมณ์ดีจังพวกหนูเนี่ยอูโดก็เลยโม้ให้ฟังว่าวันนี้เนี่ยฟาลโก้เอาชนะกาบีได้ไปครั้งแรกยังไงล่ะกาบีเนี่ยก็ชักจะเริ่มมีน้ำโหขึ้นมาแล้วครับที่ฟาลโก้เนี่ยชอบทำตัวเป็นคู่แข่งเธอเสมอทั้งที่พี่ชายของนายก็จะได้เป็นผู้สืบทอดพลังไททันสัตว์ป่าอยู่แล้วยังไงซะครอบครัวของนายก็จะได้ปลอกแขนสีแดงชัวร์ๆแล้วทำไมนายต้องมาแย่งพลังไททันเกราะจากฉันไปด้วยเพื่ออะไรฮะฟาลโก้เนี่ยก็หน้าแดงครับแล้วก็หันไปบอกว่าก็ทำเพื่อเธอยังไงเล่าลุงยามอูโดโซเฟียก็เหงื่อตกเลยฮะที่อยู่ๆฟาลโก้ก็หลุดปากสารภาพรักออกมาแต่ทว่ากาบิที่ไม่ได้สนใจเรื่องความรักเนี่ยก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่ฟาลโก้พูดเลยแม้แต่น้อย
はあ？何あいつ、何なの？
พอฟาลโก้เดินไปแล้วเนี่ยพวกกาบิก็ไปเดินเล่นกันต่อครับก็จะได้เห็นว่าในตอนนี้เนี่ยที่เขตกักกันลิเบริโอกำลังเตรียมจัดเวทีขนาดใหญ่พร้อมกับที่นั่งรองรับสำหรับคนใหญ่คนโตจากทั่วโลกผู้บัญชาการมากัสก็ได้มาพูดคุยกับวิลลี่ไทเบอร์ที่หน้างานก่อสร้างพร้อมกับยื่นสมุดจดรายชื่อทหารระดับสูงที่มากัสจะใช้เป็นเหยื่อล่อศัตรูออกมาโดยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงๆแต่ว่ามีแนวคิดล้าหลังพอวิลลี่ได้เห็นรายชื่อเนี่ยก็แสดงความยินดีกับมากัสเลยครับที่เขาจะได้ขึ้นรับตำแหน่งนายพลแล้วและมากัสเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องอำนาจหรือตำแหน่งอะไรด้วยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่จะเป็นผู้บัญชาการใหญ่ที่สุดในประเทศมาเลก็คือวิลลี่ไทเบอร์และมากัสก็ได้ข้อมูลมาอีกว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีไส้ศึกอยู่ในทหารมาเลระดับสูงนะครับปล่อยให้พวกเอลเดียบนเกาะพาราดีเนี่ยมันแอบลักลอบเข้ามาในมาเลได้แล้ว จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ฟาลโก้นับตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเวลาก็ผ่านมาเป็นเดือนแล้วครับที่ฟาลโก้เนี่ยมักจะแวะมานั่งพูดคุยปรับทุกข์กับคูเกอร์อยู่เป็นประจำเพราะว่าคูเกอร์เนี่ยมักจะให้คำแนะนำดีๆกับฟาลโก้เสมอนะครับและเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเนี่ยครูเกอร์ก็มักจะฝากให้ฟาลโก้ส่งจดหมายให้มาโดยตลอดจากนั้นก็ได้มีคุณหมอคนนึงกำลังตรงมาหาคูเกอร์ฟาลโก้เนี่ยก็เลยขอตัวกลับก่อนคุณหมอคนนั้นก็มานั่งข้างๆครูเกอร์แล้วก็แนะนำตัวว่าเขามีชื่อว่าเยเกอร์ครับเป็นหมอในเขตกักกันถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้เนี่ยในซีซั่น3 part 2ชายคนนี้ก็คือพ่อของกรีชาครับและเขาก็เป็นปู่แท้ๆของเอเลนคุณหมอเยเกอร์ก็บอกว่าเขาสังเกตมานานแล้วครับว่าครูเกอร์เนี่ยสนิทกับฟาลโก้นะถ้าเป็นไปได้เนี่ยนายช่วยเลิกใช้เด็กคนนั้นไปส่งจดหมายด้านนอกเขตกักกันได้ไหมถ้าเกิดว่าฟาลโก้ถูกจับได้ครอบครัวของเด็กคนนั้นจะไม่ปลอดภัยและความพยายามจะเป็นนักรบของเด็กคนนั้นจะสูญเปล่าครูเกอร์ก็ทำหน้าเย็นชาและถามจี้ใจดำกลับไปว่าคุณดูเหมือนจะมีประสบการณ์ตรงเรื่องนี้เลยนะครับและโดยคำพูดนี้มันก็เลยทำให้คุณหมอเยเกอร์นึกย้อนไปในวันที่ลูกชายของเขาพาน้องสาวออกไปเดินเล่นนอกเขตกักกันโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตและมันก็ทำให้เขาต้องสูญเสียทั้งลูกชายและลูกสาวไปเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เลยทำให้หมอเยเกอร์มีบาดแผลทางจิตใจอย่างรุนแรงมากและเรื่องราวเนี่ยก็ได้เฉลยว่าในตอนนี้ครับพ่อของกรีชาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นหมอแล้วครับแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ป่วยทางจิตจากนั้นไม่นานเนี่ยหมอที่ดูแลก็รีบมาพาตัวคุณเยเกอร์ไปพักผ่อนในคืนก่อนวันงานเทศกาลเนี่ยพวกกาบิก็ได้เข้ามารับหน้าที่เป็นคนดูแลแขกคนใหญ่คนโตนะครับที่มาร่วมเทศกาลที่ลิเบริโอก็แบบว่าคอยเก็บจานเสิร์ฟอาหารคอยเติมเครื่องดื่มอะไรประมาณนั้นครับแต่ทว่าอูโดเนี่ยดันพลาดท่าไปทำเครื่องดื่มหกใส่คนระดับสูงของประเทศฮิซุรุซึ่งก็โชคดีมากๆครับที่เธอคนนี้เนี่ยไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรนะและเธอเนี่ยก็รู้ด้วยนะครับว่าอูโดเป็นชาวเอลเดียและถ้าเกิดว่าอูโดโดนจับได้ว่าทำผิดแบบนี้เนี่ยจะต้องโดนทำโทษหนักแน่ๆครับเธอก็เลยบอกไปว่าเธอเป็นคนทำหกใส่ตัวเองน่ะไม่มีอะไรหรอกในงานเลี้ยงวันนั้นวิลลี่ไทเบอร์เนี่ยก็ได้ประกาศให้คนใหญ่คนโตจากประเทศต่างๆครับเตรียมตัวที่จะรับฟังความลับที่เขาจะเปิดเผยให้โลกได้รู้ในวันพรุ่งนี้และพวกคุณทุกคนก็คือพยานแห่งประวัติศาสตร์ในวันต่อมากาบิที่กำลังหลับแบบสบายใจเฉิบเนี่ยก็ได้สะดุ้งตื่นด้วยความตกใจครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเขตกักกันเริ่มจัดงานเทศกาลกันตั้งแต่เช้าและในเขตกักกันเนี่ยก็ไม่เคยคึกครื้นแบบนี้มาก่อนนะพอพวกน้องๆได้มาเจอหน้าไลเนอร์เนี่ยก็ออดอ้อนให้ไลเนอร์รับหน้าที่เป็นกระเป๋าตังค์เคลื่อนที่ให้หน่อยไม่ว่าจะกินอะไรเนี่ยไลเนอร์ก็รับจบทุกร้านครับตั้งแต่เช้าจนเย็นเนี่ยพวกกาบิก็จัดหนักจัดเต็มครับไลเนอร์เนี่ยแทบจะหมดตูดเลยนะในช่วงหัวค่ำทหารมาเลแล้วก็คนใหญ่คนโตเนี่ยก็กำลังเตรียมจับจองที่นั่งก่อนที่วิลลี่ไทเบอร์จะขึ้นเวทีฟาลโก้เนี่ยก็รีบวิ่งมาหาไลเนอร์แล้วก็ขอเวลาไลเนอร์สักแป๊บหนึ่งได้ไหมซึ่งซีก็อนุญาตให้ไปได้ครับเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกนิดหน่อยก่อนจะเริ่มไลเนอร์ก็เดินตามฟาลโก้ไปเรื่อยๆจนมาถึงที่ห้องใต้ดินและไลเนอร์ก็ได้เห็นว่ามีชายคนหนึ่งกำลังนั่งรอเขาอยู่ที่ห้องใต้ดินครับแล้วก็ทักทายไลเนอร์ว่าไม่ได้เจอกันตั้ง4 ปีแล้วสินะเมื่อได้ยินเสียงแล้วก็เห็นใบหน้าชัดๆไลเนอร์ก็รู้ได้ในทันทีว่าชายคนนี้ก็คือ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Attack on Titan ซีซั่นที่ 4 พาร์ทที่ 1 EP ที่ 2 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนดูจบแล้วสนุกกันไหมครับ เข้าใจหรือเปล่า เนื้อเรื่องหลังจากนี้เนี่ยมันจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็งงมากขึ้นด้วยนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วแบบว่างงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมตั้งใจทำสุดๆแล้วนะ แล้วก็เนื้อหาตรงไหนผมพูดผิดพลาดไปเนี่ยก็กราบขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับสำหรับใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ฟังมาจนจบเลยนะเนี่ยผมจะปิดคลิปแล้วเนี่ย โอเค เจอกันครับบายจ้า